มารู้จักประโยชน์ของเม็ดบัวกันดีกว่าค่ะ เม็ดบัว มีคาร์โบไฮเดรต ไขมัน แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามินซี ไนอาซิน วิตามิน เอ วิตามิน อี โปรตีน เกลือแร่ และเส้นใยอาหาร เม็ดบัวมีประโยชน์ช่วยบำรุงสมอง บำรุงประสาท บำรุงไต ช่วยบำรุงโลหิต หลายท่านที่มักมีอาการวิงเวียนหน้ามืด หรือมีอาการแน่นหน้าอก เพราะปัญหาเลือดน้อย อย่าลืมรับประทานเม็ดบัวนะคะ และในเม็ดบัว มีสารแอนตี้ออกซิเดนต์ ซึ่งสารนี้มีคุณสมบัติหลายอย่างเช่น ชะลอการเสื่อมของอวัยวะและผิวพรรณ ป้องกันมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งตับ สารแอนตี้ออกซิเดนต์ในเม็ดบัว มีหน้าที่ช่วยปกป้องและบำรุงตับ โดยเฉพาะตับที่ต้องขับสารแอมฟลาท็อกซิน ซึ่งมันจะทำหน้าที่กระตุ้นให้มะเร็งตับหลุดออกจากร่างกายนั่นเอง ดังนั้น การกินเม็ดบัวจึงนับว่าเป็นอาหารที่ป้องกันการเกิดมะเร็งตับได้นั่นเองค่ะ เม็ดบัวมีประโยชน์ ก็อย่าลืมหามารับประทานกันนะคะ แต่สุดท้ายนี้ถึงแม้ว่าเม็ดบัวจะมีประโยชน์มากมาย แต่ก็ควรกินในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ เพราะการกินอะไรที่มากเกินไป ก็ย่อมส่งผลโทษมากกว่าประโยชน์ค่ะ
ติดตามเรื่องราวใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แบ่งปันข้อมูลกดแชร์ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามผลงาน